ไปนั่งคุยกับผู้หลักผู้ใหญ่มานะฮะ นั่งคุย เขาจะได้เป็นรัฐมนตรีกันสี่คนนะนั่งคุยกันล้อกันล้อเล่นกันอะไรกันนะฮะ ทำยังไงจะจัดการเรื่องปัญหาเขมร ให้มันเรียบร้อย มันยังมีปัญหาตรงสระแก้วยังมีปัญหาตรงสระแก้วนะครับสระแก้วเนี่ย นายกอนุทินเคยพูดไว้แล้วว่าต่างคนต่างอยู่นะครับต่างคนต่างอยู่นะครับต่างคนต่างอยู่ ดินแดนเขมรก็เป็นของเขมรไปคุณก็ดูแลไป นับตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดที่ สัญญาหยุดหยุดยิงกันวันนั้นนะครับ ใครครองพื้นที่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นนะครับ ส่วนไอ้พื้นที่ตรงสระแก้วมันไม่มีการปะทะกันไงนะครับแต่ มันเป็นพื้นที่แผ่นดินไทยที่คนไทยมีเอกสารสิทธิ์นะครับเป็นสคหนึ่งนสสองนสสาม และเขมรปลูกบ้านลุกล้ำเข้ามาตรงนี้ก็ต้องเคลียร์กันครับเขมรก็ต้องยอมถอยครับ ฮุนเซนก็ต้องยอมถอยตรงจุดนี้นะฮะ แล้วก็ ทางราชการโดยเฉพาะทางทหาร ก็ได้เตรียมจัดงบประมาณเข้าไว้แล้วที่จะล้อมรั้วก็ล้อมรั้วให้มันเด็ดขาดไปเลยนะครับ จุดไหนที่มันมีปัญหาลักลอบข้ามแดนกันอะไรกันเนี่ยก็ จัดการผมว่ามันน่าจะไปในแนวทางที่ดีนะครับเพราะเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้ว นะครับ มันไม่ยอม ก็ต้องดำเนินการตามกฎหมายไทย ต้องดำเนินการตามกฎหมายไทยครับมัน ถือไม้เข้ามาถ้ามันยังยืนอยู่ในประเทศมันเขตพื้นที่ดินแดนมันก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าล้ำแดนเข้ามาในเขตไทยก็ต้องทำการจับกลุ่มต้องทำการจับกลุ่มนะครับ แล้วก็สู้กันให้เขามาสู้คดีในเขตประเทศไทย ส่วนระหว่างล้อมรั้วแล้ว มัน จะเกิดการยิงกันก็คราวนี้ก็ต้องกระทืบให้สะใจไปเลย นะครับต้องเอากันให้ถึงตายเลย ให้ยึดโมเดลอิสราเอล ที่ไปบอมนายกรัฐมนตรี ของอะไรฮูตินะ ก็ต้องจัดการให้เด็ดขาดอย่างนั้นนะครับ ไม่เป็นไรครับไอ้ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ดนะ มันก็ไอ้จรวดบั้งไฟ ผมเรียกจรวดบั้งไฟนะครับเพราะยิงมาแล้วเนี่ย ไม่ได้กำหนดทิศทางเลยนะครับเหมือนบั้งไฟพญานาคแถวพี่น้องภาคอีสานบ้านเรานั่นนะแต่มาติดหัวระเบิดมาเท่านั้นนะครับไอ้จรวดบั้งไฟผมไม่อยากเรียก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด แล้วครับ จรวดบั้งไฟ <laughs> มันยิงไม่ได้กำหนดทิศทางอะไรเลยลงทุ่งไร่ทุ่งนาบ้างนะฮะ เออ โดยส่วนตัวถ้าผมมองเกมนะผมว่าฮุนเซนไม่กล้า นะครับฮุนเซนไม่กล้า นะครับ ท่านนายกอนุทินก็ต้องอำนาจมอบอำนาจให้ทหารไปเลยให้ทหารเขาใช้ดุลพินิจนะครับ จะกระทืบให้จมตีนไปก็เอาเลยนะครับ ส่วนพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณแนวชายแดนทั้งฝั่งไทย ฝั่งกัมพูชาที่เดือดร้อนนะครับ ผมเองโดยส่วนตัว มองว่าถ้าจะคุยกันรู้เรื่อง จะสถาปนาความสัมพันธ์การเปิดสถานทูต อีก นะครับเปิดสถานทูตอีกก็ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าอะไรนะครับจะเปิดให้ชาวบ้านเขาทำมาค้าขายก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ ชาวบ้านเขาจะได้มีกินนะผมไม่ไม่ว่าครับ ไม่ได้ยุให้ตีกันอย่างเดียวครับ ถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ย มันเป็นพื้นที่แนวชายแดนติดกันแต่ต้องให้ฮุนเซนเนี่ยมันรู้เรื่องคุยกับใครนี่ไม่ต้องไปคุยแล้วครับมันต้องคุยกับตัวฮุนเซนเลย อำนาจจริงๆมันอยู่ที่ไอ้ฮุนเซนนั่นนะครับ ว่าดินแดนไทยเนี่ยคุณจะมาลุกไม่ได้นะ นะครับตรงนี้มีปัญหาคนข้ามแดนอยู่เรื่อยเนี่ย ผมจะต้องล้อมรั้วของผมในเขตประเทศผม คุณจะมายุ่งทำไมนะครับ ฮุนเซนกลัวที่สุดกลัว ทางตรวจคนเข้าเมืองไทยกับฝ่ายทหารของไทยเนี่ย จะห้ามนักพนันเดินทางข้ามไปเล่นที่กัมพูชา ชาวบ้านปล่อยทำมาค้าขายกันได้ นะครับปล่อยทำมาค้าขายกันได้ นะครับ เขาก็รออยู่นะ ผมเห็น แถวสุรินทร์มั้ง ชาวกัมพูชาที่เป็นพ่อค้าแม่ขายเนี่ยเขาก็อุตส่าห์บินไปประเทศลาวนะครับแล้วก็นั่งรถตู้มา เข้ามาที่สุรินทร์เพื่อมาเปิด ค้าขายนะครับ เพราะด่านชายแดนมันปิดนะก็ทำซะให้ถูกต้อง ถ้าคุณถือพาสปอร์ตมาก็ทำพาสปอร์ตไปลงที่ประเทศลาวและข้ามจากประเทศลาวมาที่ประเทศไทย จะมาค้าขายไอ้ถ้าอย่างนี้มันก็ไม่ผิดกฎหมาย ไทยไม่ได้รังเกียจ พี่น้องประชาชนชาวกัมพูชาเลยนะแม้แต่แรงงานที่อยู่ห้าแสนกว่าคนเนี่ย เราไม่ได้ขับไล่เลยนะครับเราไม่ได้ขับไล่เลยนะครับเพียงแต่แนวชายแดนเนี่ยเขาปิด ปิดเพราะมันยังทะเลาะกันอยู่ ไม่ให้อาวุธยุทโธภัณฑ์ สิ่งของช่วยในการรบในการทำศึกสงครามเนี่ยออกไป ฮุนเซนนี่ผมเกลียดอยู่แล้วครับฮุนเซนนี่เกลียดอยู่แล้วนะครับคนเกเรคนนิสัยอย่างนี้มันคบไม่ได้นะครับ มา ถ้าเป็นผู้ใหญ่ก็ต้องอย่างนี้ครับคุยกัน เดี๋ยวเขาก็ส่งคนมาคุยแต่ไม่ต้องไปนัด เจรจาไม่ต้องไปง้อมันครับไม่ต้องไปง้อ คุณทำผิดมึงทำผิด มึงมาลุกลานดินแดนไทยก่อนนะครับครม.คุณอนุทินจะอยู่สี่เดือนไหม คุณอนุทินรับปากเขาไว้แล้วนี่ว่าไม่เกินสี่เดือน ถ้าเกินสี่เดือนก็ต้องเสียคน นะครับ แต่ นับจากวันนี้เป็นต้นไปมันจะเกิดอะไรขึ้นก็ไม่รู้นะครับ จะเดือนหน้า จะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่รู้เราคาดการณ์ไม่ได้ตอนนี้รัฐบาลไทยต้องมองอาการวันต่อวัน วันต่อวันนะครับ วันต่อวัน อาจจะมีเรื่องอะไรเรื่องคดีอะไรศาล รัฐธรรมนูญ วินิจฉัยออกมาหรืออาจจะเกิดศึกสงครามแต่ประเด็นเรื่องศึกสงครามเนี่ยผมคิดว่าระหว่างไทยกับเขมรจะเบาลง นะครับเบาลง แต่เราเนี่ยคาดการณ์ฮุนเซนไม่ได้เลยคนมันบ้าบ้าบอๆไอ้ฮุนเซนเนี่ยมันบ้าบ้าบอๆนะครับ มันเสียผลประโยชน์ มันเสียผลประโยชน์ที่มัน มันทำดีเนี่ยมันดีใจนะครับที่เปลี่ยนรัฐบาลเนี่ยมันดีใจมันคิดว่าคุยกับรัฐบาลใหม่เนี่ยน่าจะดีกว่ารัฐบาลเก่า เดี๋ยวจะได้มีการเปิดด่านกันนักท่องเที่ยวจะได้ข้ามไปเล่นกันแบบเดิมอย่างนี้นะฮะมา มันสงสารทหารตายไปตั้งสิบแปดนาย ได้รับบาดเจ็บไปหกร้อย หกร้อยกว่าคนนะครับ หกร้อยกว่าคนนะครับ เราได้วีรบุรุษ ในสนามรบ มา แต่วีรบุรุษเหล่านั้นเสียชีวิตไปแล้วบางคนก็ขาขาดได้รับบาดเจ็บนะครับ มันเป็นเรื่อง ที่น่าอเนจอนาถใจแถมยังมีประชาชนผู้บริสุทธิ์ ได้รับบาดเจ็บล้มตายไปอีก จำนวนมาก เราคาดการณ์ฮุนเซนไม่ได้ คาดการณ์ไม่ได้จริงๆนะครับนิสัยมันบ้าๆบอๆนะครับ มันโมโหปี๊ดเข้ามามันก็สั่งรบ ใช่ หมอลักยิ้มแม่นครับโหรักยิ้มดูแม่นจริงๆนะครับ คอยฟังโหรักยิ้มมันทำนายนะครับมาเนี่ยนะฮะ ผมก็ไม่อยากพูดท่านไปลองฟังเอาดูนะครับมันทำนายแม่นนะครับผมไม่ได้ว่าไปเชื่อมดเชื่อหมอนะครับ ผมก็จะดูคำทำนายที่ผ่านมาว่ามันจะตรงไหมอะไรไหม นะฮะ เราไม่เดือดร้อนอะไรครับนะครับจะปิดด่านเลิกคบกันก็ไม่เป็นไร มันร้อยกว่าประเทศร้อยเก้าสิบกว่าประเทศสองร้อยกว่าประเทศ ก็เลิกคบ ไอ้ เขมรไปประเทศหนึ่งมันไม่เห็นจะเดือดร้อนอะไรเลยนะครับ ใครที่ทำมาค้าขาย ก็ ต้องทำใจหาช่องทางอื่นขอบคุณมากครับคุณอะไรก็ไม่รู้เนี่ยให้สตังมาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาท ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับมันค้างที่รู้นี่เพราะว่า ไอ้คำถามผมมันค้างอยู่ตรงที่ท่านให้สตังมาเนี่ย <laughs> คุณอะไรนะคุณพิงกี้ใช่ไหมหรือว่าอะไร อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ ก็เป็นบุญวาสนาครับบุญในอดีตชาติของท่านอนุทินนะครับที่ได้เป็นนายกรัฐมนตรี